ยังไงแม่ หนุ่มกรรชัย ผู้กุมความลับถามแอฟทักษอร ปีหน้าแต่งจริงไหม ต้องบอกเลยว่าโดนแซวไม่หยุดเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยแอฟทักษอร ที่ก่อนหน้านี้พระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับจีบสาวแอฟและกำลังคุยกันอยู่แต่ยังไม่ถึงขั้นสถานะแฟนแต่ทำอะไรที่เป็นแฟนก็จะติดจรวดไปถึงภรรยาเลยล่าสุดยังเสิร์ฟความฟินกันอย่างต่อเนื่องเมื่อแอฟโดนแซวไม่หยุดทั้งถามเรื่องสถานะถามมีแฟนหรือยังถามถึงที่โพสต์ติดจรวดถามปีหน้าแต่งจริงไหมจนต้องร้องขอพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรร่วมในรายการเข้ามาช่วยเลยทำเอากรรชัยก็แซวด้วยว่าปีหน้าแต่งจริงไหมเนี่ยด้านแอฟก็บอกว่าขอให้พี่หนุ่มช่วยเหลือไม่ได้ให้ช่วยซ้ำหลังจากนั้นกรรชัยก็ยังแอบลั่นแรงอีกว่าจะได้สบายตัวสักทีซึ่งทางแอฟก็มีพิรุธออกมารีบถามเลยว่าหมายความว่ายังไงแอฟดูเป็นภาระพ่อหรอแต่กรรชัยก็บอกว่าเวลามีคนมาถามไงถามโน่นถามนี่ถามนั่นก็ต้องบอกไม่รู้ต่อไปนี้ไม่ต้องมาถามแล้วนะด้านแอฟรีบบอกขอบคุณนะคะผู้กุมความลับพร้อมเดินไปกราบขอบคุณพี่หนุ่มซึ่งแอฟยังบอกอีกว่ามีอะไรสัมภาษณ์พ่อเลยค่ะทำเอากรรชัยบอกเลยว่างานนี้อำกันยาว